วันนี้ผมมาที่สนามวิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์นะครับ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองขอนแก่น ริมถนนมะลิวันนะครับ และนี่ก็คือสนามฟุตบอลวิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์นะครับ สภาพสนามหญ้าเขียวขจีครับ มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ สามารถใช้ทำการแข่งขันได้ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนครับ ผมว่าสนามฟุตบอลวิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์แห่งนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับ ที่มีสภาพที่ถือว่าโดนใจแฟนบอลโดนใจนักฟุตบอลครับ